สวัสดีค่ะ สิมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้ว เรื่องแชทหาฝรั่งในโซเชียลให้ฟังอีกเด้อค่ะ พากันอยากเรียนภาษาอังกฤษก็เลยแชทกับฝรั่งในโซเชียล ก็มีครูเป็นโค้ชคอยบอกคอยสอนคอยเฮ็ดอันนั้นอันนี้ เพิ่นก็ดีดีดอก เพิ่นก็สอน ก็ได้ภาษาอังกฤษแหน่เล็กน้อย อ่านได้แหน่ พอได้เขียนได้แหน่ ตามภาษาล่ะเนาะ เพราะว่าเราเฒ่าแล้วความจำก็บ่ดีคือเก่า คันผู้ใดอยากแชทกับฝรั่งก็นั่นเด้อค่ะ เพราะว่าฝรั่งก็มีทั้งคนดีทั้งคนบ่ดี ผู้เขาสิเอาเรานั่นมันบ่ยากดอก แม่นเราบ่ได้ภาษาอังกฤษจักโตเขาก็เอาเรา เขามาสอนเรามานั่นเรา คันเขาอยากได้เราเขาหันถี่ลี้ถี่ลี้โลดดอก ผู้เขาบ่อยากได้เราแชทไปแล้วก็เว้านำเราไปเสียเวลาซื่อๆ ผู้เขาสิเอาเรามันบ่ยากจักเม็ด คันเรามีใจนำกันบ่ยาก เทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายหั้นน่ะ คราวเดียวก็ได้ บ่ได้โดนดอก คันสมมุติว่าผู้ลางคนน่ะแชทโดนอยู่ก็หาไป แม่นคู่เรา 2 เดือน 3 เดือนก็ได้ ผู้ลางคนอาทิตย์เดียวหนึ่งก็ได้ก็มา มาแล้วก็มาแต่งงานก็มี ผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่อยากแต่งว่าเฒ่าแล้ว เขาเจ้าก็อยู่นำกันจนคือกันกับบ่ต่างจากคนไทยเท่าใดดอก ก็คือกันล่ะ คนไทยเราก็ผู้ลางคนก็ได้ลูกพอเรือนแล้วก็ทิ้งกันไป ฝรั่งก็คือกันล่ะ คันเราอยู่นำกันเข้ากันบ่ได้ เขาก็ทิ้งเรา เขาก็เทเรา ตามภาษา บ่ว่าชาติใดคือกันเบิดนั่นล่ะ แต่ก็ดีจักหน่อยว่าถืกฝรั่งผู้เขารับผิดชอบดี เขาก็ส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่เรา ก็คนไทยก็คือกันล่ะ ผู้ลางคนเขาก็เลี้ยงดูบ้านพ่อแม่เรา บ่ให้อึดให้อยากก็มี แม่นทุกข์แม่นยากก็เลี้ยงดูปูเสื่อกันไป ฝรั่งก็คือกัน ผู้เขาบ่เลี้ยงเขาก็บอกตรงๆ อย่างหนึ่งคือเขาบอกตรง เขาบอกว่าข้อยเลี้ยงบ่ได้เด้อ ญาติพี่น้องเจ้า ข้อยเลี้ยงได้แต่โตเจ้าก็มี ฝรั่งผู้ลางคนเขาเจ้าว่าน่ะ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็บอกเลยว่า เขาก็บ่มักผู้หญิงที่ขอเงินคือว่าล่ะ แต่ว่าบางคนบ่ขอเขาก็ให้เด้ แชทกันจักบ่โดนจักเม็ดเขาก็ส่งเงินส่งทองส่งอิหยังมาให้ มาแล้วบ่ทันโดนนัดกันเขาก็บินมาให้ แต่ว่าช่วงนี้ยากอยู่ดอก มันคาโควิด บ่มาง่ายดอก ช่วงนี้คาโควิด บ่ว่าประเทศใด ประเทศไทย ประเทศใดคือกัน ผู้เขาสิมาเขามาง่ายๆ <laughs> เขาเจ้ามา เขาเจ้าก็บอกเฮาล่วงหน้าเบิดซุแนว เฮาก็เตรียมตัวถ่าเพิ่น เฮ็ดตามเขาบอกนั่นล่ะ ลางเทื่อไปพ้อกันจำกันก็บ่ได้ก็มี ต้องได้เอาเสื้อลงอันใดก็เอาเสื้ออันนั้น จำเสื้อเอา พอเขาลงเครื่องบินมาก็จำ โอ้ นั่นเสื้อเพิ่นเคยอยู่ในอันนั้น เทิงเปิดโทรศัพท์เบิ่งกัน ตาอยากหัว ตาอยากหัว เห็นแล้วก็สนุกดีคือกันนะ ผู้ลางคนเพิ่นมาเพิ่นก็สอนภาษาอังกฤษเฮา ผู้ลางคนก็อดทนกับผู้หญิงไทยว่าซั่นเดะล่ะ อันผู้บ่อดทนก็มีคือกันล่ะ มันก็มีทุกรูปแบบเนาะ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าสิมาเล่าต่ออีก เอาเท่านี้ก่อน หวัดดีค่ะ ถ้าฟังคลิปหน้าค่ะ